สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ อ่ะพุ่นพุ่นเอาว่าเขาบอกให้เขาไป จอดพุ่นได้มานี่ท่านผู้ชมนะมองจอด จอดใกล้ๆก็บ่ได้คือไปจอดไกลแต่เนาะบ้านนี่
รถหลายเห็นอยู่
โอ้ยรถไม่ธรรมดารถเยอะมาก ให้เขาเขาไปจอดไกลคักไกลแน่ท่านผู้ชมค่ะเข้ามาทีหลังเนาะ
ฝนตกออกมาแล้ว
โอ้ยเบิ่งยูทูบเบอร์
<laughs> ปลาอ่อย
ยูทูบเบอร์เต็มเลยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมค่ะ รถเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยว <laughs> ถ่ายบรรยากาศให้ดู <laughs> พ่อบุญธรรมบอกว่าให้รอ ก็มาตีดูบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งโอ้ยรถหลายคนหลายมื้อนี้นะคะ เปิดปากถ้ำวันนี้นะคะเปิดปากถ้ำวันนี้นะคะจากรถมาแตะไสเยอะแยะมาจาก ทั่วทุกสารทิศว่าซั่น มาทั่วทุกสารทิศ อุดรหนองคายอุบลก็มาตัวนี้ อุบลก็มาตัวนี้ <laughs> รถคันนี้มาแต่อุบลเนี่ย <laughs> มาแต่บ้านเจ้า คัน อ้าว รถไผน้อห้องบ้านนี่ เจ้าของรถอยู่ไสน้อบ้านนี่ อยู่บ่ดีๆรถคันนี้ก็ห้อง รถห้องเองก็เป็นไหม
ทะเบียนด้วยนะ
ฮะ
อ้าว
สองศูนย์
รถนางล่ำเนี่ยนี่
ว่า
บ่มีคนเนี่ย
รถนั่งล่ำได้อันเนี้ย
รถนางลำเนี่ย
อันนอ
รถนั่งล่ำโอ้ย
เอา รถบนหาสิห้องเองแม่นบ่เจ้าว่า
เออบนที่ห้องเองไหม
ค่ะ
กำลังกินข้าวอยู่เอามีคนแต่อยู่
โอ้ขอตกใจเจ้าอยู่ไสเจ้ากินข้าวอยู่ไสบางหัน
เป็นรถนั่งล่ำที่มาเมื่อกี้ได้ครับเนี่ย
เขาอยู่ท้ายรถเนี่ย
เอาบ่
เออ
ท่านผู้ชม
อยู่ดีๆรถนางรำก็ร้องเองว่าซั่น
เออร้องเองเลยวะ
แม่นบ่เจ้าว่า
แม่นเดี๋ยว
มีมี
นึกว่ามีคนเนี่ยเมื่อกี้นี้เนาะ
บ่มีคนบ่มีหยังกับรถเพิ่นก็บ่เนาะบ่น่าจะได้ติดเด้เนาะ
ห่วย ที่แรกนึกว่าคันนี้แหม
ก็คิดว่าคันนี้ผมว่าคันนี้ได้เมื่อกี้ร้อง
ค่ะ
บ่ครับ อุ้ย
รถนางรำแม่นบ่นี่
รถนั่งล่ำเมื่อกี้อะ
อันนี้รถนางรำอยู่ดีๆก็ห้องค่ะท่านผู้ชม อยู่ดีๆก็ร้องนะคะ
รถนางลำห้องเองไหม
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์มาสั่น
โอ้ยเด็กสองศูนย์
<laughs> หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์เนาะ
ห้าเจ็ดสองศูนย์
โอ้หาเจ็ดสองศูนย์ค่ะท่านผู้ชมอยู่ดีๆรถกับห้อง
เมื่อกี้เปิดเสียงหมดท่านเหรอโอ้บ่ได้ยินเสียงหรอก
ฮะ นี่เด้
ห้าเจ็ดสองศูนย์ไหมครับ
อันนี้
ครับแมนอยู่ผมก็งงเลยผมผมคิดว่าเป็นนิสสัน
กันยังวะ
ผมนึกว่ารถไหมแหม
นี่ไหม
อันอันแบบว่ารถรถรถรุ่นนี้คิดว่าคิดว่าเพิ่นสิห้องดัง
ครับ
ครับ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 
ปานนี้นะ จักกะ
คือรถมันบ่มีล็อกอยู่แล้วนะ
ผมคิดว่าสามห้าเจ็ดสี่ห้อง
เนาะ เอาคือห้องใดเนาะ
น้องแมนเนาะเป็นรถนั่งล่ำเนาะ
สงสัยไหม ถ้าแม่นจังสี่เนี่ยสิบ่สงสัยไหม โอ้แปลกแปลกค่ะท่านผู้ชมอ่ะ กำลังถ่ายให้เบิ่งว่ารถมาแต่ไสเนี่ยอันนี้เป็นรถนางรำเนาะ
เป็นรถนั่งล่ำที่ลงเมื่อกี้ได้หลายนะเมื่อกี้
เอออ่ะโอเคไป
เพิ่น มาล่ำถวาย
รุ่นรุ่นรุ่นอ่ะรุ่นโชคไปก่อนค่ะเข้าไปข้างในรถเพิ่นห้องแล้วเพิ่นเตือนแล้วว่าทะเบียนรถนี่ล่ะ
เปิดทำจระเข้นี่ไหม โอ้ยงงไหม
เอาจด
คุณพ่อ
จดไว้หน่อย หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์อ่ะ
ห้าเจ็ดสองศูนย์คันนี้ครับเนี่ยรถนั่งล่ำเพิ่นมาเมื่อกี้
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์
ผมคิดว่ารถ
แมนค่ะ
นิสสันคันนี้
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์ค่ะท่านผู้ชมอยู่ดีๆทะเบียนรถก็ร้องนะคะไม่มีไผอยู่ในรถเด้ ไม่มีใครอยู่ในรถนะคะนี่เจ๊ตังก็กำลังจะเดินเข้าไป โอ้ยหนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์โอ้ยจดไว้ก่อนนะ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์กันลืมนะคะเนาะ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์ว่าสัน อยู่ดีๆอยู่ดีๆเลขรถกับห้องไหม ทะเบียนรถอยู่ดีๆก็ร้อง เอ้า <laughs> โหโหได้จะได้ว่าบ่ออก จะไปรู้ได้ไง
เรียกอีหยังห้อง
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์
มานอนเลยบ่คืนนี้มาเลยบ่
ฮะ
ตีรถมาตั้งคืนนี้เลยบ่
แมนตัวบุญธรรมตีมาเลยตัว
ตีมาไปนอนด้วยปะ
เห็นจอดอยู่แยกวงกุ้งฝนไหมฟ้าก็จอดอีหยังมาหัน
ซื้อกาแฟซื้อกาแฟ
เอา ชื่อมาน้ำแน่นะ
เนี่ย ขอบคุณครับ
เอาของเจ๊ตังว่ามีบ่
ว่าสิมาลอยเอาอยู่ยังพากันมาอยู่เนาะ
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์เด้อพี่น้องอยู่ดีๆรถกับห้องรถนั่งลำ
ทายบ่ได้นะ
ทายแล้วเนาะ
รถนั่งล่ำนะ
โชคลาภเขาก็ต้องทายตัวเนาะ
ตัวได้ก็จ้า
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์รถนั่งลำแหม่
ห้าเจ็ดสองศูนย์
ผู้มันตีกันบ้านกับฟันได้ที่กัน
ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาปกตินะรถรถรุ่นนั้นมันหลายสิบ
บ่ครับ
งวดก่อนเพิ่นเพิ่นก็ฟันได้ศูนย์เจ็ด
ปีแล้วมันบ่น่าสิห้องเนี่ย
ฮะเมื่อก่อนเพิ่นก็ฟันศูนย์เจ็ดกับมันก็ตรงนะ
ฮะ มาจังไหนก็คุณยาย
เบิดบ้านนั่น
คุณยายว่าจังไหน
งวดก่อนฟันได้ศูนย์เจ็ดงวดนี้มันฟันได้ศูนย์สอง
เนี่ยมักตัวใดบ้านี่
เอามักมักเลขปู
มักเลขปูบ่
แต่ฟังเลขปูกัน
ถ้าฟังเด็กปูถามเขากันก็คือ
จ้า
จังไดก็เฮาก็มักเลขปูอยู่แล้วอะแต่ว่าหากอยากถามว่า
จ้า
ตอนนี้น่ะท่านบ่ท่านได้เพิ่นท่านได้บอกมักตัวใดก่อนนำ
ว่าในมักจักแต่ฟังทางเพิ่นเพิ่งเดียว
เอาน้ำเพิ่นอย่างเดียว
จ้า
แต่ว่าความฝันเพิ่นน่ะไหมเนาะเพิ่
เน้นๆเลยเนาะ
ความฝันเพิ่นเคยฝันคิวก็เลยอยากฝัน
นฝันเกี่ยว เพิ่นเห็นสองศูนย์เนาะ
อืมค่ะ อ่ะอ่ะเป็นโชคเป็นลาภนำกันเด้อท่านผู้ชม
เขาถือข้างล่างข้างบนน้องเงินก่อน
บ่ครับงวดที่แล้วบ่ครับ
ค่ะ
จ้าเขาถือเลขปูถือเลขฝันพอ
เอามาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมเราเดินมาจากลานจอดรถเนาะค่ะเนาะ เอาขากล่องใหญ่มานำเนาะ
โอ
เออ้
ย
แล้วขากล่องใหญ่มานำ ฮะ
มันปูล่นไป
รู้ไหมกันสั้น
เอาอันนี้ลักษณะขี้ข้านอัน
เพิ่นว่าสามโมงบ่สามโมง
อันหิวหลายอันไหมย่านมันบ่ทันเหตุการณ์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาแบบนี้เลยคนมาเยอะแยะเลยนะคะ บรรยากาศบรรยากาศ บุญธรรมนำโชคอันรถห้องเมื่อกี้จะตกใจบ่
รถผมนึกว่ารถใหม่
คอย เอาคอยตกใจเด้อเมื่อกี้
เพิ่นนึกว่ารถใหม่ห้องแต่เป็นเป็นรถอันนั้นเนาะบ่มีระบบว่าอันนั้นเนาะอันนั้นรถเพิ่นน่ะ
ข้อยก็นึกว่ารถใหม่แต่ว่า อืม เออ ไป
เพิ่นบ่บ่
ไปไปย่างไปทางผลไปย่างไป ไปเบิ่งหมองข้างหน้าพุ่นหมองที่อันเพิ่นสิเฮ็ดพิธีพุ่นมา อืม เอาท่านผู้ชมเอาฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ
ทำพิธีบวงสรวงนะครับ หลังจาก
ตอนเช้าตอนเช้าตอนเช้า
บวงสรวง
เช้าเช้า
ที่สวดสามแสแล้วนะครับ
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีดวงมีโชคนะคะอยู่ดีๆรถก็ร้องนะคะอยู่ดีๆรถก็ร้องอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็เป็นได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะเนาะท่านผู้ชมโมเมนต์โตเด้อตกใจ
ช่องอีหลีเด้อ
ตกใจอีหลีเด้อพี่ลาน
คันอันคันแม่นนั่นเนาะ คันแม่นอัน
ว่า
ห้าน้อยออกก็สิไปจัดห้าน้อยอยู่
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
ห้าน้อยเขาปิด
อันคนที่เขากำลังนั่งกินข้าวเห็นไหม
อืม
เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่ข้างรถนะว่าที่แรกนึกว่ารถเราห้องแล้วว่าบ่แม่นรถผมขับจอดอยู่ข้างกันน่ะ
อืม
อยู่ดีๆก็เอ้ารถอันรุ่นนี้บ่หาสิห้องอันนี้
พอ
จะเข้าใจบ่รถสองแถว
รุ่นเก่า
เก่า
เอานะคน
สีแดงน่ะรถคันสีแดงสีเขียว
สีน้ำเงิน
อ๋อรถสีน้ำเงินรถสีน้ำเงิน
รถสีน้ำเงินอันที่คนนั่งล่ามาหลายๆเมื่อกี้นี่แหม
ค่ะ
ที่นั่งล่ามพากันโซกันมาหลาย
รถรุ่นเก่า
ห้าเจ็ดสองศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ๆแมนค่ะแมนบ่แน่เด้
เอาทางนี้ก็สิเป็นกลับหลังอยู่เด้เนาะ
เอาเป็นหยัง
ตัวเลขกลับ
ค่ะโชคลาภมันอาจจะเป็น
เอา
อาจจะเป็นห้าน้อยก็ได้หรือว่าจะเป็นรัฐบาลกับบ่แน่เฮากับบ่รู้
บ่แน่เพิ่นมาทัก
ค่ะ
ว่านี่สวยอยู่นี่
เนาะตัวนี้เนาะ
นี่
ห้าเจ็ดเนาะ
ห้าเจ็ดนี่ล่ะ
เออบ่ได้
ปูมันมาทักนางลำบ่นี่วะ
ค่ะปูมาทักแล้ว
แต่ว่าหนูตกใจอยู่เฮ้ยมันหยังคือดังแฮงที่แรกหนูก็ทายไปเบิ่งว่าเออรถมาหลายจากหลายจังหวัดเนาะ
ค่ะ
อยู่ดีๆรถเอ้ารถคันนี้เห็นแต่นางลำโซกันก็ลงกำลังว่าสิย่างเขามาอันวัดบัดนี้อยู่ดีๆรถห้อง
ผู้ใดมักคู่ใดก็จับเอาเด้อค่ะหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้า
สองศูนย์
ไม่แต่เลขอันนั้นได้นี่
แต่ว่าโอ้
แอดมินมักตัวอยู่กลางนี่ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด หนูมักสองศูนย์อยู่
เอาเอานี่มาเบิ่งอันนี้
มาเบิ่งเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อผู้ใดเบิ่งก็สิได้โชค
อยู่ดีๆรถก็ร้อง
มันห้องดังไหมคะ
รถก็บ่แม่นรถสมัยใหม่รถแต่เก่า
รถสองแถวสมัยแตะกอนนะ
ๆรถสองแถวอัน
มันบ่ต่ำกว่าสิบปีได้รถอันนี้
ป้ายทะเบียน
ยังเป็นรถนางลำไหมครับ
นางรำเพิ่นจะมาล่ำในงานพิธีบวงสรวง
รถอันนี้บ่ต่ำกว่า
แม่นเต็มรถ
สิบ่ต่ำกว่ายี่สิบปีสามสิบปีเพิ่นบ่พี่
แม่นแม่น
ปกติรถสมัยเก่าน่าจะห้องอันอันผู้รปภอยู่หันแล้วว่าเอ้ารถรุ่นนี้มันบ่น่าสิร้อง
แม่นแม่น
คือร้องว่าซั่น
แม่นแม่นบ่มีสัญญาณ
ค่ะ
นั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมรถตู้นั้นบ่มี
บ่น่าสิฮ้องเนาะ
บ่มีสัญญาณ
บ่มีสัญญาณกันสัญญาณ
แต่ว่าอยู่ดีๆฮ้องดังเลยเด้
อืม
ฮ้องดังเลยอ่ะจนอันผู้ถ่ายคลิปก็ตกใจเด็กก็เลยไปถ่าย
ไว้บอกไว้เออบอกไว้
แต่เลขงามอยู่
ค่ะอันนี้เพิ่นอันคนนางรำมานี่ คนนางรำมาหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์เนาะ
มักคู่ใดก็จับเอา
แม่นทะเบียนรถ
ค่ะอ่ะฝากไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะคันผู้ใดมักกะ
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์
ลองตามเบิ่งเนาะโชคลาภอยู่ในนี้อาจอาจจะเป็นได้นะเฮาก็บ่รู้เนาะลองเบิ่งลองเบิ่งอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ปูนไปทักมั่งวะ
จ้า
ไปทักน้ำลำ
เออ
ไปปูนไปทักนางรำวะ
ผู้เห็นนางรำหลายติ
เพิ่นอาจเพิ่นอาจจะทักก็ได้นะคะเนาะ
แม่น เต็มรถดินางรำมาเต็มรถ
มาแต่ไสก็สิว่าเด้เนาะ
ครับนี่นี่ชุดสีนี่นะครับนี่
สงสัยเขาทักเฮาเพิ่นทักเฮาบ่ อ่าขอบคุณนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาติดตามนะคะก็อย่าลืมนะคะนี่แหละตัวเลขหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะใครเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงรอลุ้นวันที่สิบห้าอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม